สวัสดีพี่น้องครูกับสาวปีใหม่บ้านนาสายฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่บ่เนาะพี่น้องสาวปีใหม่ก็สิมา อัปเดตก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ กะมื้อนี้สาวปีใหม่ก็สิ ได้อำลาเนาะพี่น้องเนาะก็ค่อยสิได้ สิเมื่อเนาะพี่น้องก็มาหาอ้ายก่อนแวะมาหาอ้ายบ่ทันได้ถ่ายมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องก็สิออกประมาณบ่าย 2นี่แหละ อุ้ยแดดพี่น้อง
ถ่ายมุมดอกไม้งามๆเลย
<laughs> พี่น้องผู้ใดอยากมาก็มาได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ กะ สายๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงแล้ว มาแต่สาย มาหาอ้ายเนาะพี่น้อง
ตู้น้ำโค้กอันใหม่นะนั่นถ่ายรูปหน่อย
อุ้ยฮอดเปียพี่น้อง เส้นไหวบ่ได้บ่เดี๋ยวปีใหม่มาจ่าย
ได้ปีใหม่เหรอมาจ่ายคนอื่นเขามาจ่ายให้หรอก
<laughs> สวัสดีค่ะ
สบายดีเจ้า
นี่พ่อ สมพ่อครัวพี่น้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล จุฬา ฮะ อยู่ก็ไผคืออยู่หลายคนตัวอยู่ลาน จุฬาใส่อีก อำเภอไหน
เดี๋ยวสิไปถ่ายข้างในไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ไปกับไผหรอ
บรรยากาศในร้านพี่น้อง
ได้
กะ มื้อสุดท้ายเนาะพี่น้องสิมาถ่าย น้ำอ้ายน้ำนุงเนาะพี่น้อง พี่น้อง งามอยู่พี่น้อง ไผก็ไผมาก็สิ ทักมาได้เนาะพี่น้องเฟซไอ้อาร์มก็จะสิปักเฟซไอ้อาร์มเฟซไอ้วุฒิได้เนาะพี่น้องใครอยากมาสนใจมาซิมอาหารร้านเพิ่นก็ มาได้เนาะพี่น้องเนาะบ้านโพนเมืองตำบลหนองกระเล่นอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลเนาะพี่น้องเนาะมาได้พี่น้องต้อนรับ ซุมื้อล่ะพี่น้อง เดี๋ยวแต่ว่าเพิ่นสิเปิดร้านหรือบ่เปิดร้านก็บ่รู้ <laughs> ทักมาหาเพิ่นได้ ก็ สิเว้าหยังพี่น้อง <laughs> ก็ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ติดทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยบ้านพี่น้องสวนเพิ่น ก็บรรยากาศงามสวนพี่น้อง โต๊ะก็ดีพี่น้อง บ้านไอ้บุตรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิ จังได๋วะ <laughs> สิพาชมสวนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาชมสวน เพิ่นก็เฮ็ดเถียงใหม่เฮ็ดหยังใหม่เฮ็ดเบิดซุอย่างพี่น้องแต่ว่าก็ นี่ก็งามเนาะพี่น้องก็สิ <laughs> สิมาหาเก็บของก็สิมาเนาะพี่น้อง ฮอดดอกไม้หลายพี่น้อง ก็หนทางเนาะพี่น้องเนาะถ้าใครอยากมาก็มาได้พี่น้องนี่ละ ป้ายเพิ่น สวนครัวทองอินล่ะพี่น้อง มาได้พี่น้องต้อนรับเสมอพี่น้องเอ้ย แล้วก็ เนาะพี่น้องก็คร่าวๆเนาะครับ ไอ้อาร์มกับไอ้วุฒิเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องก็ เอาคลิปนี้ก็บรรยากาศส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ หยังหลายเนาะพี่น้องมาเล่นนำอ้าย ซื่อๆก็สิได้ กลับเนาะบัดนี้ เพราะว่า มาถ่าย <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามสาวปีใหม่ในเด้อพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาชมร้านอ้ายนี่ก็งามสวนงามแฮงพี่น้อง เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ มาเล่นนำอ้ายใหม่เนาะปีใหม่นี่แหละค่อยสิมานี่กับอ้ายใหม่อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องฝากติดตามไปเด้อ